เมื่อวานวันที่ สามสิบ เดือน หก นะครับ เกิดเหตุอุกอาจมากเลยนะ เป็นการปล้นเงินซื้อ crypto กลางห้างเลยนะครับ ทั้งหมดจำนวน สามจุดสี่ ล้าน โดยผมอยากจะให้ทุกคนนะดูอุบายการปล้นครั้งนี้นะครับ ไว้เป็นอุทาหรณ์เนาะ หลังๆเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าพอมูลค่าของบิตคอยน์เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นสูงเนาะ ก็เกิดเหตุการณ์ปล้นค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นการลักพาตัวเพื่อไถเงินเนาะ หรือว่าจะเป็นการปล้นนะครับ ล่าสุดเนี่ยเกิดที่ไทยนะ ที่ห้างดังห้างหนึ่งนะครับ โดยผู้ซื้อเนี่ยได้นำเงินสดจำนวน สามจุดสี่ ล้านเนี่ยไปซื้อเหรียญ crypto นะครับ ผู้ซื้อเนี่ยไปทั้งหมดประมาณ สาม คนนะครับ โดยให้คนที่ถือเงินเนี่ยในกระเป๋าเนี่ยนะครับรอไว้ในห้าง ส่วนอีกสองคนเนี่ยไปเจอกับโจรก่อน คุยกันให้เรียบร้อยก่อนว่าตกลงยังไงนะครับ ไม่ได้นำเงินไปด้วยเลยนะ ก็คือค่อนข้างรอบคอบแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่วายที่จะโดนปล้นนะ โจรก็ได้ออกอุบายนะครับให้ผู้ซื้อสองคนเนี่ยที่มาคุยกันก่อนเนี่ยขึ้นไปบนรถ โดยโจรเนี่ยนั่งอยู่ข้างหน้าเนาะ ก็มีผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ ก็คุยกันตกลงกันก่อน สักพักหนึ่งเนี่ยมีโจรอีกสองคนเนี่ยมาประกบข้างเลยนะครับในรถนะนำมีดจ่อคอนะครับ แล้วให้ผู้ซื้อเนี่ยนะครับโทรหาคนที่ถือเงินเนาะ แล้วบอกว่าการคุยเจรจาเนี่ยเรียบร้อยไม่มีอะไรนำเงินสดมาได้เลยนะครับ พอคนถือเงินนำเงินสดมาปุ๊บโจรก็ประกบเลยนะ โดยมีการหยิบกระเป๋าเงินนะครับ แล้วก็บอกว่าอย่าขยับนะ มีปืน ไม่งั้นโดนยิงนะครับ แน่นอนว่าผู้ซื้อก็กลัวเนาะ ก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรนะครับ สุดท้ายโจรก็หลบหนีไปได้เนาะ แต่ล่าสุดเนี่ยแน่นอนว่าการปล้นที่อุกอาจขนาดนี้นะครับ และเป็นข่าวที่ใหญ่โตขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าแป๊บเดียวก็ต้องโดนจับอยู่แล้วแหละนะครับ ก็มีการรวบได้แล้วนะ เป็นการรวบผู้ร้ายนะครับ แค่สองคนนะ มีผู้ร้ายทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ และเงินที่ตำรวจยึดมาได้ในตอนนี้นะ ก็จะเป็นสมุดบัญชีอย่างนี้เนาะ แล้วก็เงินสดประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทนะครับ ผู้ก่อเหตุเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดคนเนาะ ก็อาจจะมีการแบ่งเงินสามล้านเนี่ยให้กับผู้ก่อเหตุทั้งหมด เจ็ด คนไปแล้วแหละนะครับ เงินที่ยึดมาได้เนี่ยก็คงเป็นส่วนแบ่งจากผู้ร้ายสองคนนี้แหละนะครับ ไม่ใช่ว่าการซื้อขายรอบนี้ไม่รอบคอบนะ เขารอบคอบนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอโดนมีดจ่อคอเนี่ยก็คงต้องทำตามที่บอกนะ คือต้องให้คนถือเงินเนี่ยนำเงินมาให้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนที่เทรดหรือว่าลงทุนนะครับ ระวังตัวกันหน่อย ไม่ต้องเป็น crypto ก็ได้นะ เป็นหุ้นก็ได้หรือเป็นอะไรก็ได้นะ ก็ระวังตัวกันหน่อยนะครับ ยิ่งสิ่งไหนมีมูลค่ามากขึ้นนะครับ ก็ยิ่งเกิดการโดนปล้นได้ง่ายนะครับ